เอาละครับตอนนี้อยู่กับรายการ Outie ห้าพัน นะครับผมอยู่กับบุ๊กครับผมวันนี้ถามว่าบุ๊กไปที่ไหนไม่ใช่ลานไก่ชนอะไรทั้งสิ้นอาจจะเห็น background เป็นรูปไก่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้บุ๊กไปที่สมุทรสาครนั่นเองนะครับผมแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหมเราก็จะต้องเอาฤกษ์เอาชัยโดยการมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละที่บุ๊กเลยมาที่นี่เลยศาลพันท้ายนรสิงห์ท่านเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยกับเกี่ยวกับจังหวัดนี้บริเวณใกล้เคียงแถวนี้นะครับผมเดี๋ยวมีเรื่องราวยังไงเกี่ยวกับท่านเดี๋ยวเรามานวดกันอีกทีหนึ่งมาขยายความกันอีกทีหนึ่งก่อนอื่นเราไปไหว้ท่านก่อนดีกว่าเอาฤกษ์เอาชัยกันครับไปกับบุ๊กเลยครับผม
I know all the words you've spoken, all the words you'll speak, all the sentences you've given up. How about some music? Fly me to the moon. I know that one. This hole is only getting deeper.
ยังไม่ได้จบแค่นี้นะเวลามาไหว้พ่อพันท้ายนรสิงห์เนี่ยมีข้างล่างแล้วก็ต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อไปปิดทองเมื่อกี้มันมีใบปิดทองมาด้วยนี่เราหยิบมาละไม่เดี๋ยวเราจะไปปิดทองหลังพระที่หลังพ่อพันท้ายนรสิงห์กันไป
Oh God, someone call a doctor, someone call a shrink. Could you put the coroner on?
นอกจากศาลพันท้ายนรสิงห์เนี่ยที่เขามากราบไหว้กันเนี่ยรู้สึกว่าที่นี่มีทีเด็ดอีกก็คือเรือขุดโบราณได้ยินมานะยังไม่เคยเห็นเลยในชีวิตยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวจะไปดูด้วยกันเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงเรือขุดโบราณภาพเป็นยังไงไป
This hole is only getting deeper.
เอาละฮะอย่างที่บอกไปแล้วว่าศาลพันท้ายนรสิงห์ไม่ได้มีแค่ไว้แบบกราบไหว้เฉยๆที่นี่ยังมีอย่างอื่นอีกด้วยก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นมีหลักทหารศาลเพียงตาศาลแม่ศรีนวลอาคารเรือโบราณบุ๊กไม่เคยมาเห็นมาก่อนเลยนะเดี๋ยวเราจะไปเห็นด้วยกันแต่บุ๊กว่าเดี๋ยวเราไปอาคารเรือโบราณก่อนอีกสามอันเนี่ยด้านนู้นเราไปด้านนี้ก่อนแล้วกันไป โหนี่เรือเนี่ย โหเป็นเรือใหญ่มากอะแล้วเรือขุดเนี่ยเท่าที่รู้ว่าเขาเขาทำจากไม้ท่อนเดียวแล้วคว้านมันลงไปไม้ขนาดนี้ก็คือรู้สึกว่าเป็นไม้ตะเคียน อย่างเจ๋งอะมาดูใกล้ๆกันดีกว่า เรือที่ใหญ่มากอะคือถ้าเป็นเดี๋ยวนี้อะพูดตรงๆเราต้องนึกภาพถึงบรรยากาศเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้คลองเรามันจะแคบลงมันเล็กลงใช่เพราะว่ามันมีอาคารบ้านเรือนมีการถมถนนเรือแบบนี้ไม่สามารถวิ่งได้อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยจะเดินทางด้วยเรือตลอด ช่องทางลำน้ำเนี่ยค่อนข้างจะกว้าง เรือแบบนี้ก็คงจะวิ่งได้ดูตามขนาดเรือคิดเอาละกันว่าประเทศของเราเนี่ยเป็นเมืองแห่งน้ำน้ำจริงๆเลยเรื่องจริงเมืองแห่งน้ำจริงๆแหละ มีความยาวถึงสิบเก้าเมตร แล้วก็ กว้างสองเมตรสูงหนึ่งเมตรแต่ว่าคาดว่ามีอายุกว่าสามร้อยปี สามร้อยปี
Since the summer's gone and the bottom fell out, all of these winter flowers.
เป็นยังไงเป็นยังไง เนี่ยจากช่องเราเมื่อกี้ที่การเดินทางบุ๊กจับเวลาเลยไม่ถึงชั่วโมงนะ ชั่วโมงเดียวคุณได้บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยการขับรถของคุณแค่ชั่วโมงเดียวถ้าคุณขับอยู่ในแหล่งรถติดเนี่ยชั่วโมงนึงบางทีไปได้ไม่ถึงไหนนะแต่ถ้าคุณออกเช้านิดนึงคุณมาจังหวัดสมุทรสาครเลยคุณจะได้เห็นอะไรที่มันแบบมันเปลี่ยนไปอ่ะวันหยุดของคุณคุณจะเที่ยวอยู่ที่เดิมเหรอ ผมว่าชีวิตคนเรามันต้องใช้ปะวะ ลองดูสมุทรสาคร เอาล่ะ ได้เวลาละเดี๋ยวเราไปดูหลักประหารกันต่อเลยอ่ะ ขนลุกแน่เลย
Hold me down, pull me round, hold me
นี่คือหลักประหาร
pull me round. Bring it on, bring it on now, baby. Bring it on, bring it on now, baby. Bring it on, bring it on now, baby.
อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเขาเรียกเต็มๆว่าอะไรก็อาจจะเป็นหมวกที่สวมนั่นแหละในตำแหน่งของท่านนี่คือหมวกจริง หมวก เป็นชุดทหารสมัยนั้น ชุดพันท้าย มันขนลุกนะบางมันอาจจะ อาจจะเหมือนไม้ท่อนหนึ่งอะแต่พอเรารู้ว่าคือหลักประหารคือที่ที่ ถูกตัดคออะเห็นป่าววะ ฟีลลิ่งมันเปลี่ยนไปเลยนะคนเราคนหนึ่งที่จะ สามารถ เดินไปให้เขาประหารชีวิตได้นี่ หัวจิตหัวใจเขาแบบ ผมไม่ต้องพูดอะไรมากคงนึกภาพออกใช่ปะ เป็นผมอีกร้อยปีผมก็คงใจไม่ถึงขนาดเนี้ย อันนี้คือศาลหุ่นจำลองท่าน เรามาละสามจุดที่เราเราเราบอกว่าด้านขวามีแต่เมื่อกี้เราเห็นแบบๆว่ามีปล่อยปลาเดี๋ยวลองไปปล่อยปลากันดีกว่าเอาฤกษ์เอาชัยเราเปิดเทปมาโดยการทำบุญเลยตอนแรกอาจจะดูแบบ โอเคมันอาจจะดูแบบไม่สนุกสนานจริงๆแล้วถ้าได้มาผมบอกเลยว่ามันมันจะเป็นอีก feeling หนึ่งมันจะเป็นอารมณ์แบบอิ่มเอิบ อิ่มเอิบก่อนแต่ว่าเรื่องสนุกของสมุทรสาครเรามีอยู่แล้วแต่ก่อนอื่นให้อาหารปลากันก่อนที่เราจะไปกินเอง
The collapse of the moon, it has left us blinded. We
สิ่งหนึ่งที่ผมได้เลยวันนี้จากพันท้ายสามพันท้ายเราได้เห็นศาลหลักเราได้เห็นคนที่ สำหรับผมที่เป็นไอดอลในเรื่องของวินัยความซื่อสัตย์ระเบียบวินัย มันได้กลิ่นมันได้กลิ่นเราเราจะได้ความเขาเรียกไงอ่ะเหมือนเป็น reference บางอย่างที่เราเข้าไปแล้วเรามีพลังบางอย่างว่าเออคนสมัยก่อนเนี่ยเขา คำพูดเนี่ยเขาถือมั่นมากนะเพราะเดี๋ยวนี้เราใช้คำพูดกันค่อนข้างจะเปลืองเลยแหละ บางทีเราพูดอะไรแบบว่าเรารักษาคำพูดไม่ได้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามคุณไม่มีน้ำหนักอีกต่อไปแล้วนะการที่ผิดคำพูดใครมากๆเนี่ย
Through the sound pounding into my heart, there's no escape. The collapse of the moon, it has left us blinded. We may
ได้เวลาแล้วล่ะ กินข้าวกัน สมุทรสาครมีอะไรเจ๋งๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะบอกเลยว่าไม่มีกะกฎเกณฑ์อะไรทั้งนั้นเราเลี้ยวไม่เนี่ยไอที่พันท้ายนรสิงห์เนี่ยก็ยังไม่ถึงสมุทรสาครนะแต่ว่าเราเลี้ยวมาก่อน เดี๋ยวจะมีอะไรร้านไหนที่น่ากินข้างทางหรือจะ อะไรยังไงอ่ะ เห็นน่ากินเราจะไปกินเลยแล้วบอกเลยเราจะเที่ยวไปเรื่อยๆ จะไปเรื่อยๆจริงๆโดยที่แบบว่าไม่กะกฎเกณฑ์อะไรเผลอๆเนี่ยสนุกสนานอาจจะเลยเถิดไปถึงแม่กลองเลยด้วยซ้ำไป